เราค้าขายเราจำเป็นต้องไหว้เจ้าที่ไหมคะ ก็ไหว้มึงอะมึงเจ้าที่ไม่ใช่เหรอ ใครเป็นเจ้าของร้านมึงใครเป็นเจ้าของที่มึงยกเว้นมึงไปเช่าที่เขา ถ้ามึงเข้าที่แล้วก็คือจบเพราะมึงจ่ายตังค์เขามึงไม่ต้องไปไหว้เขาคนที่มึงควรไหว้ที่สุดคือมึง นั่นนะไหว้มึงเองอะแหละจะไหว้ใครก็มึงอะเจ้าที่ วันนี้ไม่หยุดดูขบวนเรือเหรอ ไม่หยุดอะนะกูไปดูมาแล้วของจริงอะ วันนั้นกูเห็นแวบๆแล้วสุวรรณหงษ์วันนั้นไปบันไปอัดรายการพอดี ที่ท่าพระจันทร์ ก็เลย ได้มีโอกาสลงไปดูเขาพาลงไปดูพอดีเจ้าของตึกอ่ะ กูก็เลยได้เห็นสุวรรณหงษ์วันนั้นแหละครั้งแรกในชีวิตกระบวนเรือ วันที่เขาซ้อมใหญ่อ่ะนั่นแหละมันจังหวะโบ๊ะบะจังหวะตรงพอดีกับที่ไป ถ้าคนที่มีความเห็นผิดมากๆเราจะช่วยเขาอย่างไรครับ ช่วยไม่ได้นะวางเฉยไปเถอะถ้าเขามีความเห็นผิดมากถ้าเราอธิบายแล้วเขาไม่ฟังต้องวาง แก้อะไรไม่ได้ ถ้าคนที่มีความเห็นนี่ตอบไปแล้ว ขึ้นวิปัสสนาไม่ได้ครับถ้าไม่ฟุ้ง ก็ง่วงก่อนทำยังไงดีครับก็มึงทำสมถะไม่ดีไงมึงจะไปขึ้นวิปัสสนามันจะขึ้นยังไงอะไปทำสมถะก่อนสิ ที่นั่งหอประชุมหมอเสงเป็นเก้าอี้หรือเปล่าครับเป็นทั้งเก้าอี้และทั้งพื้นจ้ะใครนั่งพื้นได้นั่งใครนั่งเก้าอี้ใครนั่งพื้นไม่ได้นั่งเก้าอี้จ้ะมีมากมายมหาศาล จับได้ว่าสะ มึงจะพิมพ์ซ้ำอะไรนักหนาวะเนี่ย เดี๋ยวตอนหลังมึงมาพิมพ์ซ้ำแบบนี้กูจะบล็อกมึงนะ คนที่สักยันต์แล้วถ้าไม่ไปงานไหว้ครูจะเป็นอะไรไหมครับ ไม่เป็นไรอะนะกูก็สักกูไม่เห็นต้องไปเลยกูก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะ ยันโครมอะกูว่านะถ้ายันอะนะมีอยู่ยันเดียวยันโครมก็ให้ มันไม่มีผลอะไรหรอกมึงสัก ไม่ได้มีผลต่อการใช้ชีวิต มึงจะไปไม่ไปไม่ใช่ประเด็น ถ้าแม่แช่งเราเราจะบาปหรือแม่จะบาปคะ แม่มึงบาปสิมึงจะไปบาปเรื่องอะไรมึงไม่ใช่คนแช่งนี่ เล่นการพนันจะส่งผลกับการเกิดชาติหน้าอย่างไรครับ เสื่อมทรัพย์ไงมึงมีความทุกข์ไงอกุศลมันเกิดเต็มนอนเนื่องในใจตลอดเวลาเวลามึงเล่นเสียมึงก็โกรธเวลามึงเล่นได้มึงก็ดีใจนั่นแหละนำไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย ความเคยชินมึงมานอนเนื่องในสันดานไง มีพระรูปหนึ่งบอกว่าท่านฉันผักชีไม่ได้เพราะของจะเสื่อมจริงไหมครับ ไม่จริงอะนะ เขาไม่ได้พิมพ์ซ้ำ YouTube มาเพิ่มซ้ำเองมึงก็เลิกโง่ซะหน่อยเถอะ มันไม่พิมพ์ซ้ำมันจะขึ้นมาซ้ำได้ยังไงชาวบ้านเขาขึ้นกันมาไม่เห็นมีใครพิมพ์ซ้ำมีบางตัวเท่านั้นที่พิมพ์ซ้ำมึงจะมาบอกว่ามาโทษ YouTube อะไร โทษสมองมึงก่อน โง่แล้วอวดฉลาด ถ้าผมเป็นคนพุทธแต่เข้ามัสยิดไปทำพิธีผิดไหมครับไม่ได้ผิดแต่นะก็แล้วแต่มึงอ่ะ พูดพาไม่เพราะเลยไม่ต้องฟังจ้าจะจริตมากก็ออกไปจากง่ายๆไม่ต้องมาพูดเยอะแยะไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์ รับไม่ได้ก็เดินออกไปจ้า แล้วมึงอย่าให้กูเห็นมึงพูดคำว่ามึงกูนะกูจะโถนตีปากมึงให้เลยนะ ดัดจริตเก่งแต่ตัวเองยังทำไม่ได้ เออสาธุ เดี๋ยวอีพวกมาขอเลขขอหวยนะเดี๋ยวกูจะไล่บล็อกทีละคนทีละคนปัญญาอ่อนไม่เลิก กูเห็นหลายคนแล้วขอเรื่องเลขเรื่องหวยมาเนี่ยเดี๋ยวใครขอเรื่องเลขเรื่องหวยมานะเดี๋ยวกูจะบล็อก เตือนไม่ฟังพูดไม่รู้เรื่อง อืม น้องติดยาแล้วน้องคิดว่าตัวเองโดนของเข้าหนูจะช่วยยังไงดีคะแค่หนูคิดว่าผลิตยาก็พาไปเลิกยาสิ มึงบอกว่าต้นเหตุมันคือยาใช่ไหมล่ะก็เอามันไปเลิกมันเลิกได้มันก็เลิกหลอน เออมันก็จะคิดว่ามันไม่โดนของมันก็จะเลิกโดนของซะเพราะอะไรมันคิดเอง ใครขอหวยกูบล็อกนะนี่กูพูดครั้งสุดท้ายแล้วนะ กูบล็อกไม่เว้นหน้าแล้วมึงจะไม่มีโอกาสได้กลับเข้ามาอีกนะใครขอหวย กูบล็อกนะ อ่า กูพูดซ้ำหลายรอบแล้วนะถ้ายังพิมพ์เจอขึ้นมาอีกกูบล็อกจริงๆนะ พระตั้งหน้ารถควรหันหน้าไปควรหันหน้า หรือหันหลังให้เราครับพระจะตั้งตรงไหนก็ได้ของรถมึงอ่ะ แล้วแต่มึงเลยแต่มึงอ่ะต้องหันออกนอกรถมึงจะหันหน้าเข้ารถไม่ได้รถชนตาย พระเนี่ยหันหน้าไปทางไหนก็ได้ถ้ามึงมีสติสัมปชัญญะในการขับรถมึงไม่ตาย เออ ไม่เกี่ยวกับพระ อ่ะกูบล็อกจบ กูเตือนมึงหลายรอบแล้วนะยังไม่เลิกกูบล็อก ได้เงินจากการพนันเอามาทำบุญจะได้บุญหรือเปล่ามันก็ได้แหละแต่มันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ไง ทำไมฤาษีที่ปฏิบัติไม่หลุดพ้นเหมือนพระพุทธเจ้าครับก็เพราะเขาไม่มีอริยสัจสี่ไงถ้าเขามีอริยสัจสี่เขาจะบรรลุธรรมได้ อย่าพิมพ์ซ้ำ โอ้ยคุณเหนื่อยจังเลยว่ะ มันเป็นโรคอะไรกันนักหนาวะเตือนอะไรไม่เคยจะฟังอะไรเลยพิมพ์ซ้ำเอ่ย ขอเลขเอ่ยปัญญาอ่อนเอ่ยเป็นอะไรกันวะกูไม่เข้าใจอ่ะทำไมพูดอะไรไม่ฟังกันเลยวะ กูบอกว่าเวลามึงพิมพ์ซ้ำมันจะดันคำถามคนอื่นหลุดไปหมด ลำพังคำถามมันก็เยอะมากพออยู่แล้ว แล้วมึงพิมพ์ซ้ำตอบก๊อปวางก๊อปวางก๊อปวางมันก็ยิ่งดันคำถามอื่นไปอีก มันจะตอบยังไงคำลำพังคำถามเนี่ยมันก็มากพออยู่แล้วมึงยังก๊อปวางอีก แล้วคนที่เขาถามก่อนหน้ามึงอ่ะกูจะอ่านคำถามเขาได้ยังไงมึงมันเห็นแก่ตัว มึงจะเอาคำถามของมึงเป็นที่ตั้งทั้งที่มึงเข้ามาเพิ่งจะเข้ามาประเดี๋ยวประดาวเนี่ย สันดานเห็นแก่ตัวเก่งจริงๆลัดคิวนี่เก่งไม่เคยต่อคิว สันดานเสีย มันเป็นโรคอะไรกันนักหนาเตือนอะไรไม่รู้จักฟัง บอกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่คราวว่าอย่าพิมพ์ซ้ำ วันพุธห้ามตัดผมจริงไหมครับมึงก็ไม่ต้องตัดจบ ไปตัดวันอื่นไม่ต้องมานั่งถามว่าวันพุธตัดผมได้ไหมมึงอยากตัดก็ตัดไม่อยากตัดก็ไม่ต้องตัดแล้วแต่มึง เดี๋ยวหลังจากนี้ใครพิมพ์ซ้ำกูไม่เตือนแล้วนะ กูเลิกเตือนกูเหนื่อย กูบล็อกเลย ไม่ต้องกลับเข้ามาฟังอีกง่ายนิดเดียว มึงจะถามดีจะถามเป็นประโยชน์แค่ไหนก็ตามแต่มึงไม่ทำตามกฎกติกากูบล็อก กูเหนื่อยจะเตือนแล้วกูบล็อกอย่างเดียว ถ้าเราอยากรวยต้องทำยังไงคะอ๋อมึงไม่มีวันรวยหรอกจ้ะกูรับประกันได้ไม่มีวันรวย สำหรับมึงคนเดียวนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะคำถามมึงไม่ฉลาด มึงไม่ฉลาดในการตั้งคำถามคำถามมึงบ่งบอกถึงสันดานมึงเลย มึงอยากรวยแต่มึงไม่รู้ว่าจะทำยังไงถึงจะรวยง่ายไม่มีวันรวย จบแค่นั้นเลย ถ้าใครที่ถามว่าทำยังไงให้รวย จบ อันนี้บล็อกได้ป่าวะเดี๋ยวกูบล็อกไอ้นี่ก่อน ไอ้คนที่พิมพ์ว่าครูบาบล็อกให้หน่อยดิวะไอ้คนที่พิมพ์ว่าครูบาครูบาซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยบล็อกมาหน่อย แบนถาวรไม่ต้องบล็อกชั่วคราว ไม่ต้องกลับเข้ามาดูอีก ศาสตร์ตัวเลขเบอร์มงคลมีจริงไหมคะอาจารย์ คือหมายความว่าตัวเลขทำให้ชีวิตมึงเจริญรุ่งเรืองเหรอไม่มีไม่จริง ไม่มีศาสตร์ตัวเลขไม่มีผลกับการใช้ชีวิตของมึงจำไว้การกระทำทางกายวาจาและใจสุจริตมีผลต่อการใช้ชีวิตการกระทำทางกายวาจาใจทุจริตมีผลต่อการใช้ชีวิต ใครพิมพ์คำว่าครูบาบล็อกให้หมด บล็อก บล็อกเลยเพราะมันมีเจตนาเข้ามาป่วน ขวางต่อคนอื่นเขาคำถามคนอื่นหลุดหมด แอดมินฝากดูหน่อยใครพิมพ์คำว่าครูบาบล็อกให้หมด ใครพิมพ์ซ้ำแล้วไม่เกี่ยวกับคำถามบล็อกให้หมด บล็อกถาวรไม่ต้องบล็อกชั่วคราวเสียเวลา เนี่ยคำอะไรก็ตามที่มันพิมพ์ขึ้นมาอยู่ในบริบทเดียวกันครูครูบาครูบาสครูอะไรก็แล้วแต่ที่พิมพ์ลอยๆบล็อกถาวร บล็อกให้หมด เพราะไอ้พวกนี้มันเกรียนมันป่วนเสียเวลากับคนอื่นมากดันคำถามคนอื่นหลุดหมดบล็อก การใส่ การใส่ผีก่อนหารแต่งงาน อะไรวะ เวลามึงพิมพ์อะไรอะมึงดูคำถามมึงหน่อยว่ากูอ่านรู้เรื่องหรือเปล่ามึงกูจะตอบยังไงล่ะ ทำบุญให้คนตายไปแล้วแบบไหน จะได้บุญคะ ได้ทุกแบบทำบุญแบบไหนก็ได้ได้บุญทั้งนั้นไม่ต้องกังวลเลยการทำบุญอุทิศทักษิณาทานหรือการทำบุญอุทิศให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วได้ทั้งหมด แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งใจเย็นๆเดี๋ยวอาจารย์จะตอบให้ตอนนี้ขออนุญาตไล่บล็อก คนที่ปั่นป่วน ไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ทรงโกรธมานานแล้ว อะไรวะ เวลาเครียดหรือกดดันตัวเองแล้วพอเราท่องพุทโธในใจทำไมจิตใจถึงไม่สงบ ก็มันเป็นเรื่องปกติมันมีความกังวลไงคือเวลาเรามีความกังวลเป็นที่ตั้งเนี่ยสติสัมปชัญญะมันจะไปอยู่กับอะไรมันก็จะไปเกาะอยู่ความกังวลพอเวลาไปอยู่ความกังวลเกิดอะไรขึ้นมันก็เกิดฟุ้งซ่านปรุงแต่งไหลไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสติสัมปชัญญะให้ดีมีสติรู้เนื้อรู้ตัวพยายามอย่าหลุดไปคิดอย่าไหลไปตามอารมณ์ อันนี้สำคัญมากนะคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ วันตรุษจีนห้ามกวาดบ้านเพราะเงินจะไหลออกจากบ้านจริงไหมคะ เงินมึงจะไหลได้ยังไง มึงอธิบายการไหลของเงินของมึงหน่อยคนใช้เงินคือใครคือมึง เงินไหลคือเงินไม่อยู่กับมึงใช่ไหมแล้วใครเป็นคนใช้มึง ใครเป็นคนเอาเงินออกจากมึงมึงใครเป็นคนเอาเงินไปจ่ายมึงแล้วเงินจะรั่วไหลเพราะเกี่ยวกับการกวาดบ้านได้ไงเพราะมึงล้วนๆเออ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิภาวนาอย่างไรให้ได้อานิสงส์หรือเกิดประสิทธิภาพครับ ก็ทำตามหลักคำสอนพระเจ้าจะเกิดผลเกิดประสิทธิภาพทำตามหลักการหลักเกณฑ์หลักการที่ถูกต้อง พอเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วสติหลุดเกิดจากอะไรครับเกิดจากความหื่นของมึงไง คนทำลายชีวิตตัวเองวิญญาณจะมาผูกซ้ำที่เดิมไหมคะไม่จ้าเขาไปเกิดแล้วจ้าไปเกิดในนรกเดรัจฉานและเปรตเพราะเขาทำลายชีวิตตัวเขาเอง ใกล้จะปีใหม่แล้วเริ่มมีมาบอกว่าใครปีชงมันชงจริงไหมคะปีชงไม่มีเป็นเรื่องเพ้อเจ้อสาไร้สาระไม่ต้องไปสนใจ เราปฏิบัติที่การกระทำทางกายวาจาใจของเราอาจารย์ยังไม่เห็นต้องสนใจปีชงทำไมไม่เห็นมีอะไรเลยปัญหา เราอย่าไปกลัวกับสิ่งที่ไม่ควรจะกลัวอย่าไปกลัวในสิ่งที่ปรุงแต่งกันขึ้นมาเอง อย่าไปมโนเพ้อพบตามใครเขา อย่าอย่าตื่นข่าวกับสิ่งที่ไม่เป็นหลักสัจจะความจริงอย่าไปสนใจตรงนั้นมีสติสัมปชัญญะอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบันอยู่กับหลักสัจจะความจริง บริจาคร่างกายได้บุญเยอะไหมก็ได้บุญน่ะแต่ไม่ได้ได้เยอะนะก็เป็นการให้ทาน พ่อสวดมนต์ทุกเย็นแต่ชอบหยอกหมา แกล้งบีบไข่ ตีจนร้องโยนแมวขึ้นต้นไม้ควรแนะนำพ่อยังไง ก็อธิบายเขาฟังสิทรมานสัตว์มันติดคุกนะพ่อ บอกเขาเลยเดี๋ยวจะอัดคลิปส่งตำรวจนะมึงบอกเขาเงี้ยขู่เขาไป กฎหมายทรมานสัตว์มันแรงนะพ่อนะติดคุกนะไหวเหรอ ความหวังดีหรือความอยากที่ต้องการให้ผู้อื่นได้ดีถือว่าเป็นการ มาฉันทะในนิวรณ์ห้าหรือไม่ครับ ก็ใช่ มันยังมีอยู่แล้วมันไม่ดับหรอกถ้าเรายังไม่ใช่อริยบุคคลอริยบุคคลก็ค่อยๆค่อยๆดับไปทีละข้อ แต่มันเป็นกุศลไงถ้าเราไม่เป็นอกุศลมันก็ดีไปไง เราซื้อของต่อราคาเป็นการเบียดเบียนเขาไหมไม่เบียดเบียนจ้าถ้าเขายินดีเต็มใจในการให้เราซื้อตามนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไร ต้องมีสติดีอย่าเพิ่งบล็อกก็กูบล็อกนี่ไงกูมีสติถ้ากูไม่มีสติกูจะบล็อกเหรอ กูก็ปล่อยให้พวกมึงเกรียนกับกูไปแล้วสิใช่ป่ะกูก็ปล่อยนั่นแหละคืออาการไม่มีสติเพราะอะไร เข้ามาปั่นป่วนพาเป็นภาระปัญหาทางสังคมถ้ากูไม่จัดการ กูนี่แหละคนไม่มีสติเพราะกูมีสติคือกูต้องรู้จักจัดการว่าใครปัญญาอ่อน ใครควรอยู่ใครควรไป ดังนั้นกูมีสติในการบล็อกทุกคน ไม่ได้บล็อกด้วยอารมณ์บล็อกเพราะมึงไม่ทำตามกฎกติกาในเมื่อมึงอยู่ร่วมกันของสังคมแต่มึงปฏิบัติตามกฎกติกาไม่ได้มึงไม่ควรอยู่ในสังคม ในเมื่อมึงเข้ามาเพื่อถามคำถามมึงต้องทำตามกฎกติกาของคำถามของกลุ่มที่มึงมาตั้งคำถาม มึงมาถามใครมาถามกูคนคุมกฎนี้คือใครคือกู ในเมื่อมึงไม่ทำตามกฎกูก็ต้องบล็อกมึงเพื่อไล่ออกจากกลุ่มนี้ไปแค่นั้นเลย ง่ายนิดเดียวในเมื่อมึงทำตามกฎกติกาไม่ได้มึงก็ต้องรับผลของการกระทำนั้น แค่นั้นง่ายๆ แล้วมึงอีกตัวถ้าพิมพ์ซ้ำกูก็จะบล็อกมึงด้วย กูไม่แคร์นะคนติดตามมากน้อยกูไม่สนใจกูบล็อกได้หมดถ้ามึงไม่ทำตามกฎกติกา ไม่ยากเลยไม่มีปัญหาเออ ไม่มีผลประโยชน์อะไรกับกูเลยคนประเภทพวกมึงเนี่ยไม่มีประโยชน์แม้แต่นิดเดียวไม่มีเลย ไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต เออไม่มีเลย เออเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเก็บไว้เก็บไว้แล้วเป็นโทษกูไล่ออกเก็บไว้แล้วเป็นประโยชน์กูยินดีช่วยเหลือ บ้านต้องมีศาลไหมครับไม่จำเป็นจะ มีหนังสือพุทธวจนะฉบับภาษาอังกฤษไหมครับน่าจะมีอยู่นะไปวัดนาป่าพงเลยหรือสั่งทางมูลนิธิพุทธโคตได้มีอยู่ เคยเห็นอยู่นะที่เป็นฉบับภาษาอังกฤษ พ่อแม่ผมเชื่อหมอดูร่างทรงมากครับบังคับผมไปทำพิธีเพราะผมป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่ได้เลยทะเลาะกันตลอดต้องทำยังไงพ่อแม่ผมเลิกงมงายครับ ก็สอนเขาดิสอนเขาตามหลักเหตุผลตามหลักสัจจะความจริงถ้าสอนไม่ได้เราก็ต้องวางเฉยทำอะไรไม่ได้ เคยสนทนากับพระอาจารย์ท่านหนึ่งเกี่ยวกับกิเลสและความโลภ ถ้าว่าการที่เราพยายาม ทำบุญทำดีหวังผลให้ไปสวรรค์หรือให้ได้ดีประการอื่น ทั้งชาตินี้ชาติหน้านับเป็นความโลภหรือไม่เป็นกิเลสหรือไม่ใช่ก็เป็นความโลภก็เป็นกิเลสแต่เป็นฝ่ายกุศลไงคือเราต้องแยกเราทำสิ่งใดก็แล้วแต่เป็นฝ่ายกุศลกับฝ่ายอกุศลถ้าทำแล้วกุศลเจริญทำเลยถ้าทำแล้วอกุศลเจริญให้หยุดทำหลักเกณฑ์มีแค่นี้เลยในการทำ ถ้าเราบวชแล้วสึกอยากกลับไปบวชอีกได้ไหมครับได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ ถ้าเราบูชาเทพแต่ไม่ได้เป็นสรณะสูงสุด ไม่เคยอ้อนวอนมีเพื่อความสบายใจนี่ว่าผิดหลักพุทธไหม คำถามเราอะมันย้อนแย้ง ทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าย้อนแย้งรู้ไหมคำถามคือเราไหว้เทพเพื่ออะไรถ้าเราไม่ขอ แล้วเราไหว้เฉยๆมันจะสบายใจได้ยังไงถ้าเราไม่ขอ ไม่มี มีแต่เราไประบายแล้วขอไปอ้อนวอนขอร้องหรือไปเล่าให้เขาฟังมันจึงเกิดความสบายใจว่าเฉยๆไม่มีหรอกความสบายใจ เราคิดเองเออเอง เนี่ยปัญหาเนี่ยเรียกว่าหวั่นไหวเพราะอะไรที่พึ่งมีคือคำสอนพระเจ้า แต่พึ่งมะไม่พึ่ง เนี่ยเรียกว่าที่พึ่งผิด เราต่อเติมห้องพระออกมาอีกหนึ่งห้องนอกบ้านจะเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรมันจะเป็นไรอ่ะ มึงมีตังค์ไหมล่ะถ้ามึงมีตังค์ก็ต่อเติมได้ถ้ามึงไม่มีตังค์ก็ต่อเติมไม่ได้ก็จะมีปัญหาแน่แหละทีเนี้ยอันเนี้ยเป็นแน่ถ้ามึงไม่มีตังค์ คิดอย่างไรกับโรคมะเร็งที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่ได้ทำตัวเสี่ยงกับการเกิดแบบมึงไม่อย่ามาพูดว่าไม่ทำตัวเสี่ยง ชีวิตมึงเบิร์นอยู่บนความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเสมอ หมูกระทะ น้ำขวดพลาสติกตากแดดไส้กรอกฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์อาหารฟาสต์ฟู้ดอาหารแปรรูป มึงจะบอกว่ามึงใช้ชีวิตไม่มีความเสี่ยงไม่ได้มึงใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงตลอดเวลา อาหารการกินเป็นเหตุปัจจัยของโรคภัยไข้เจ็บ การกินอยู่หลับนอนเป็นเหตุปัจจัยของการเป็นโรคภัยไข้เจ็บ มันหนียากมาก เพราะฉะนั้นมึงบอกว่าใช้ชีวิตไม่มีความเสี่ยงแต่โอ้โหชอบมากของปิ้งย่างหมูกระทะ เค เอฟ ซี ไส้กรอกฮอทดอก มึงกินทุกอย่างที่เป็นอาหารแปรรูปแล้วมึงบอกว่ามึงไม่ใช้ชีวิตบนความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง แต่ปากมึงน่ะคาปากเลยมะเร็งน่ะกำลังแดกอยู่นะตอนนั้นน่ะ เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงกับโรคภัยไข้เจ็บนี้ได้เลยเพราะอะไรเพราะเราอยู่กับอาหารแปรรูปอยู่กับเคมีภัณฑ์ อะไรก็แล้วแต่อาหารทอดยิ่งเป็นสารก่อมะเร็งไปใหญ่เพราะเป็นเรื่องของทรานแฟต ใช้น้ำมันประกอบอาหารซ้ำๆใช้แล้วใช้อีกนี่ก็เป็นเหตุปัจจัยของการก่อมะเร็ง สิ่งที่เล้าต่อการเป็นมะเร็งมีเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่รู้เราไม่มีความรู้เพียงพอ ว่าอะไรบ้างเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการก่อมะเร็ง สารบอลงบอแหลกเอยเต็มไปหมดทุกวันนี้จะบอกว่าไม่มีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งได้ยังไง แม่ทอดกฐินทีละห้าแสนผมเป็นลูกเสียดายเงินควรทำยังไงดีครับไม่ใช่เงินมึงจ้า มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขา การที่ใครจะให้ทานถ้าไม่เบียดเบียนเดือดร้อนเป็นเรื่องของเขามึงไม่ต้องไปยุ่ง มึงเสียดายเสียดายเงินตัวเองไม่ต้องไปเสียดายชาวบ้าน แต่ถ้าแม่ไม่มีตังค์แต่อยากจะทำบุญอันนี้มึงเตือนเขาได้ว่าแม่รู้จักประมาณในการให้รู้จักประมาณในการทำแต่นี่ไม่ใช่เงินมึงไม่ต้องไปเสียดาย เสียดายเฉพาะเงินเราพออย่าไปเสียดายเงินคนอื่น มันไม่ใช่เงินมึงอะนะ